เออเนี่ยคือเงามากดู สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ พบกับฟิล์มอีกแล้ววันนี้เราจะมาทำ TikTok Search กันในการแต่งหน้าในคลิปนี้กันนะคะ เนื่องจากว่าน้องนนนี่อ่ะคลิปขึ้น feed ขึ้นมาเฉยเลยก็คือเป็นคลิปนี้ทุกคน
TikTok Search บอกว่าถ้าพิมพ์คำว่า makeup ไปในช่องค้นหา มันจะขึ้น makeup look ที่เหมาะกับเราให้ เดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้เราจะได้แต่งหน้าแบบไหนนะคะ ได้เป็นลุคนี้
เออเขาเรียกว่า TikTok Search ทุกคนแล้วฟิล์มก็คือต้องเข้าไปที่ค้นหาใน TikTok แล้วก็พิมพ์คำว่า Make up นะคะ ก็จะได้มาเป็นลุคที่เราแบบว่าเออเหมาะกับเรา แล้วก็เดี๋ยวจะมาแต่งให้ดูในคลิปนี้ด้วย ของฟิล์มก็คือ เออ <laughs> เป็นลุคนี้ทุกคน เขาจะมีความแบบงานผิวอะเห็นปะ ผิวฉ่ำ glow มาก แต่ว่าเดี๋ยวจะมาลองดูกัน มันน่าจะไม่ได้ยากมันดูแบบแต่งน้อยมากเลยนะทุกคน เออ มีตาแก้มแล้วก็ปากที่มีความแบบฉ่ำๆ หลักๆคือผิวหน้าฉ่ำนั่นเอง เออ ก็เดี๋ยวจะมาลองดูกันว่าจะเหมือนหรือเปล่า อ่ะ อันนี้ก็คือลง toner pad ไว้นะคะ เวลาแต่งหน้าฟิล์มรู้สึกว่าเออ ใช้อันเนี้ยก่อนแต่งอะเครื่องสำอางติดทนนะ แล้วตัวนี้ก็คือเพิ่มความชุ่มชื้นด้วย ฟิล์มก็คือใช้ตอนเช้ากับก่อนนอน มาเริ่ม ตึ๊ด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 ก็คือจะมาลงน้ำตบเหมือนเดิม พวกแบบว่า ลงอันพวกเนี้ยก็คือปกติเลย แต่ว่าเครื่องสำอางก็อาจจะแบบว่ามีเปลี่ยนไปนิดนึงหรือเปล่าไม่รู้เผลอๆคือเครื่องสำอางที่ฟิล์มมีอะมันอาจจะแบบใช้ได้กับลุคนี้อยู่แล้วก็ได้ มาจ้ะ จริงๆอ่ะอยากลองแบบ outfit ในนี้ด้วยนะแบบเออใช้ TikTok Search เหมือนเดิม ก็คือพิมพ์ว่า outfit อะไรเงี้ยฟิล์มอะลองแล้วแล้วแบบเออ outfit มันแบบหลากหลายมากทำให้รู้สึกว่าเออเราแบบไม่ต้องมานั่งคิดแล้วว่าวันเนี้ยจะแต่งยังไงดี ไม่ต้องมานั่งยืนดูตู้เสื้อผ้าแล้วก็แบบจะ match ตัวไหนดีอะไรเงี้ยเออคือพิมพ์ใน TikTok Search ก็คือจบ ก็คือได้ชุดแบบหลากหลายมากทุกคน อันนี้ก็คือลงน้ำตบไปแล้วกำลังคิดอยู่ว่าจะลงกันแดดดีไหมอ่าเดี๋ยวจะมาลงเป็นกันแดดนะคะ คลิปนี้ก็อาจจะแบบ แต่งแบบง่ายๆตามที่เห็นจากใน TikTok เลยนะคะ มันก็ดูไม่ได้ยากนั่นแหละอย่างที่บอก ก็ลงไปเลยงานผิว อืม เรียบร้อยทุกคนสำหรับกันแดด เดี๋ยวจะให้เขาซึมเข้าหน้าแป๊บนึงแล้วก็เดี๋ยวมาเลือก cushion กัน แต่จริงๆคือช่วงเนี้ย นี่ใช้ตัวนี้ทุกคนจะวินเดอร์โซก็คือเบอร์ยี่สิบเอ็ดมันจะมีความขาวก็ผิวฟิล์มหน่อยนึง เออแต่ว่าอันนี้ฟิลให้มา ก็เลยโอเค ช่วงนี้ก็คือจะใช้บ่อยนิดนึง ชุบ สีเขาคือแบบ อืม เดี๋ยวมาลงกัน ฟิล์มอาจจะมองไปทางนู้นด้วยนะทุกคน เพราะว่าตั้งกระจกไว้ ผิวก็คือเงามาก ประมาณนี้ทุกคน แล้วเมื่อกี้มันจะมีความแบบ เขาเรียกว่าไงอะ neutral เหรอ เพราะว่าโทนสีเขาแบบว่า ดูนูดนูดอะมันไม่ได้ชมพูไปหรือว่าส้มไปมันอยู่ตรงกลางนะคะทุกคน ก็เดี๋ยวจะมาลองดูกันส่วนคิ้วเขาก็ไม่ได้เขียนแบบฟิล์มด้วย เขาเหมือนแบบแค่ปัดๆให้มันดูฟุ้งๆ อืม เดี๋ยวมาลองดูกัน <laughs> หาแบบว่า palette ก่อน น่าใช้คีโอได้ทุกคน เพราะว่าอันนี้มันจะมีความแบบติดส้มน้ำตาลไป น่าจะต้องอันนี้ เอิมคิดหนักจังก็คือเดี๋ยวจะไม่ลงแป้งนะทุกคน เพราะอยากให้งานผิวมันมีความแบบเงาเงา เฮ้อแล้ว palette อันเนี้ยแกะยากมากสำหรับฟิล์ม เฮ้อได้แหละ นี่เลย ก็คือจะใช้โทนแบบแถวๆข้างบนตรงนี้นะคะ มาดูกันซิมาดูกัน ฟิล์มจะใช้ช่วงแบบโทนตรงเนี้ยโทนสันโทนตรงนี้ ก็จะลงสีน้ำตาลน้ำตาลนี้ เฮ้ยสีในนี้คือเข้มมาก แต่คือนอกกล้องมันไม่ได้เข้มขนาดนั้น เราก็จะมาใช้สีอ่อนลงมานะคะ ตรงกลางตา แต่เขาแบบไม่มีกลิตตรง glitter เลยนะเมื่อกี้ แล้วฟิล์มเป็นคนหนึ่งที่ชอบ glitter มาก แล้วเขาไม่ใช้ glitter อะ แล้วก็เดี๋ยวฟิล์มจะขอเพิ่มตรงตาเป็นเบอร์นี้ ก็คือจะมาเขียนหางตา แบบหางตาล่างอะทุกคน ก็คือจะออกมาเป็นนี้ ประมาณนี้ ส่วนขนตาก็คือจะดัดแต่ว่าเราจะติดเป็นขนตาแม่เหล็กแทนทุกคน เพราะว่า ขนตาปัดเอาน่าจะแบบไม่ work เดี๋ยวติดเอาละกัน แล้วก็ <laughs> เรื่องคิ้วเนี่ยคิดหนัก เพราะว่าไม่เคยทำคิ้วแบบฟุ้งๆ แต่ลองได้ไม่เสียหายอะไรเหมือนจะมีอยู่ เหมือนว่าจะมีอยู่เป็น อันนี้เป็นที่ปัดคิ้วกับตัวนี้ทุกคนเป็นหัวแปรง มา งานคิ้ว งานคิ้วที่ไม่เขียน ไม่เคย ไม่เคยทำมาก่อน มันต้องยกมันขึ้นขนาดไหน หืม ประมาณนี้หรือเปล่า แต่เขายกขึ้นมาแบบยกมาทั้งคิ้วเลยอะ เนี่ย ยกขึ้นมาแบบเนี้ย <laughs> ไม่เป็นไรทุกคน ลองผิดลองถูกได้ แต่ฟิล์มว่าน่าจะเอาสีแบบฝุ่นอะ มาเขียนห่างๆคิ้วแต่ว่าหัวคิ้วก็คือปล่อยไว้ให้เขาแบบ ยกๆแบบเนี้ย เออ อ่ะ ยกประมาณนี้เดี๋ยวรอเขาเซ็ตตัวแล้วก็เดี๋ยวใช้ตัวนี้มาปัดๆอีกรอบ แต่ตอนนี้คือขอเขียนหางคิ้วก่อน อ่ะใช้ palette ตัวเดิมแล้วกัน น่าใช้เป็นน้ำตาลอ่อน เพราะปกติคือเขียนตลอดใช่ไหมแล้วพอเขียนอะมันก็จะเป็นทรงมันแค่นั้นนะทุกคนเออรอบนี้ก็จะมาลองใช้ตัวนี้แหละเขียนเขียนเขาหน่อย เออเขียนแล้วดูมีหางคิ้วขึ้นเยอะ จริงๆควรเขียนก่อนปัดนะไม่ใช่ปัดแล้วเขียน ฉันดูทำแบบส่วนทางไปหมด อ่าต่อไปใช้ตัวนี้กันก็คือเขาจะเป็นหัวแปรงแบบอย่างนี้แหละปกติ งัดน้องขึ้นมา โอ้ คิ้วขึ้นมาเยอะมากไม่เคยแบบยกคิ้วขึ้นมาขนาดนี้ เฮ้ย เป็นเรื่องดู ความแบบขนคิ้วยกขึ้นมาทุกคนแล้วก็ต่อไปแก้ม สีมันแบบฟิล์มมีแต่สีชมพูอ่ะทุกคนดูดิ ฟิล์มมีแต่แบบ สีอย่างเงี้ยอย่างนี้ แล้วก็มีอันนี้ที่เป็นเนื้อครีมเฮ้ยเนื้อครีมน่าจะได้อยู่สีนี้อาจจะได้ เออแล้วก็มีอะไรอีก แล้วก็มีชมพูชมพูแบบเนี้ยเออ เฮ้ยแล้วก็มีที่เป็นเนื้อบาล์มด้วย นี่อันนี้ของ Hince เดี๋ยวมาลองใช้ตัวนี้ดูก่อน อ่ะใช้นิ้วเลย อ่า เนี่ยเนื้อเขาเอ้ยสีนี้พิมพ์ว่าได้ อ่ะเขาจะลงแค่แบบ ตรงเนี้ย อืม เปิดโลกอีกแล้ว เปิดโลกหาลอง สีลิปก็แอบเครียดเพราะฉันก็มีแต่ชมพู เดี๋ยวมาไล่ดั้งที่หลังละกัน เต็มๆไปก่อนตรงนี้ อืม ประมาณนี้ ได้หรือไม่ไม่ได้ก็ต้องได้ เพราะว่าฟิล์มไม่เคยแต่งแบบผิวฉ่ำๆโดยที่ไม่ลงแป้งเลย อ่ะใช้เป็นเพอริเพอร่านะคะ มา ดูมีจมูกขึ้นมาแล้ว ประมาณนี้ เราก็จะมาใช้ palette ตัวนี้นะคะขอมีไฮไลท์นิดนึงใช้นิ้วแต้มเลย แต้มตรงหัวใจตรงนี้เลยทุกคน นี่ อ๋อ เห็นปะ เฮ้ย อ่าเดี๋ยวมาดูความใกล้เคียงกับรูปที่ดูเมื่อกี้ก่อน ชึบ ความใกล้เคียงมีอยู่ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวขอแบบ หาสีมาเติมตรงแก้มเพิ่มหน่อยนึง เลือกมาเป็น Hints ละกันทุกคน เพิ่มสีชมพู แต่เป็นชมพูที่แบบว่า ชมพูแบบ ชมพูอย่างเงี้ย ชมพูไม่ได้เข้มมากนะ คือเราหาทำอ่ะ เป็นการแต่งหน้าไม่ติดชมพูเราก็ไม่ได้ติดส้ม แต่ติดอะไรก็ไม่รู้ แล้วก็เดี๋ยวจะมาลองหาลิปกัน ลิปที่เขาใช้เนื้อมันก็จะออกน้ำตาล แล้วดูสีที่มี ชมพูอีกแล้ว อืม สีนี้ไหม สีนี้กับกับกับ โอ้ย เอ้ย อันนี้มีความเป็นไปได้ อันนี้ก็จะเป็นของฟอร์เต้ทุกคน เมมปากหน่อย เออ และเอาตัวบาล์มตัวนี้นะคะทุกคนมาลงตรง บนปากหน่อยนึง เห็นปะมันจะมีความเงาขึ้น เฮ้ย รู้และลืมอะไร ลืมขนตา ขนตาจะเป็นอย่างสุดท้ายทุกคน อ่ะ มันคือเสร็จแล้วเหรอ หน้าอย่างเงี้ย ไม่ชินน่ะ เพราะว่าอายไลเนอร์เขาก็ไม่ได้กรีดมั้งเมื่อกี้ที่ดูอะ เหมือนว่าจะไม่มี โอ้ไม่มีอายไลเนอร์ แต่ว่าเหมือนจะมี dolly eye เออ แล้วฉันก็วิเคราะห์อะไรพวกนี้แบบ ไม่ค่อยถนัดด้วย เรื่องการแบบ แต่งหน้าทุกคนฟิล์มแบบมองคนอื่นเขาไม่ค่อยออกว่า เออเขาทาอะไรบ้าง อ่าขนตาฟิล์มใช้เบอร์สิบเอ็ดนะเป็นรุ่นใหม่ มันก็จะมีความเป็นช่อๆแต่ของเขาอะเหมือนติดแค่ตรงหางตาเว้ย เพราะว่าแบบเป็น feel แบบฝอๆหน่อยนึง อ่า มีขนตาแล้ว มีขนตาแล้ว แล้วก็เดี๋ยวมาเพิ่ม dolly eye นิดนึง ไม่เคยแต่งหน้าแบบ ไม่กรีดอายไลเนอร์มานานแล้วนะ ปกติคือ ต้องมี โอ้ประมาณนี้ทุกคนแล้วก็ แล้วก็แล้วก็ ใช้ของชิลทู อ่ะเขียนไว้ก่อน แล้วก็อีกด้านนึง มาแบบ เขียน dolly eye กัน ประมาณนี้ทุกคน ตาโตขึ้นมาหนึ่งระดับ จบอ๋อ เหมือนไหมเนี่ย เดี๋ยวจะไปทำผมเป็นมวยๆแบบนั้นด้วย แล้วก็จะได้มาเปรียบเทียบตอนจบอีกทีนึงว่าเหมือนไม่เหมือนทุกคน แล้วขอไปทำผมก่อน
Five minutes later.
ทะเดน <laughs> ก็คือไปทำผมมาแล้วทุกคน แล้วก็ฟิล์มอะเห็นเขารวบแบบขึ้นไปใช่ป่ะ แล้วก็ทำเป็นมวยเว้ย แล้วก็มีความแบบลูกผมตรงนี้ แต่ว่าฟิล์มอะไม่สามารถรวบขึ้นไปได้ เพราะอันนั้นมันเหมือนแบบผมมันต้องมันขึ้นไปหน่อย แต่ฟิล์มเพิ่งสระผมเมื่อวาน เออ มันก็เลยออกมาเป็นแสกข้างประมาณนี้ แล้วก็ทำผมแบบนี้ แล้วก็พยายามเอาลูกผมตัวนี้ออกมาด้วย เออ แต่หน้ามันดูแบบเรียบๆมาก glitter ที่หน้าไม่มีสักเม็ด แล้วก็แบบอายไลเนอร์ก็ไม่ได้เขียน มีแบบว่าแค่แบบใต้ตาล่างเห็นปะ แล้วก็มี dolly eye ขึ้นมาเลยแบบนี้ แต่ว่างานผิวขอยกให้ สิบเต็มสิบ เพราะว่าไม่เคยผิวหน้าฉ่ำขนาดนี้มาก่อน เป็นการฉ่ำที่แบบ เออ เข้าใจแล้วบางคนแบบไม่ลงแป้งอะ เออ เขาก็ลงแค่แบบ cushion แล้วแต่งหน้าปกติ หน้ามันก็จะมีความแบบ glass skin นะทุกคน ความฉ่ำ หน้าแบบมันจะมีความเงาเงาอะ เออ เนี่ยคือเงามากดู เฮ้ย นี่แหละสิ่งที่แบบได้ลองและชอบอะทุกคน เพราะปกติคือลงแป้งแต่งหน้ามี glitter กรีดอายไลเนอร์ปกติ แต่อันนี้ก็คือแบบได้ลองอะไรใหม่ๆทุกคน เออ TikTok search ไปลองทุกคนเผื่อเจอ makeup ที่เข้ากับเรา หรือว่าเจอ makeup แบบใหม่ๆที่แบบเออน่าลอง เราอาจจะแบบแต่งแบบนั้นแล้วอาจจะเข้ามากกว่าที่แบบแต่งอยู่ก็ได้ใครจะไปรู้ แต่ฟิล์มก็คือชอบทั้งแบบที่แต่งอยู่แล้วก็แบบที่ได้ลองวันนี้นะ เนี่ย ปากก็คือไม่ได้ชมพูไป เออ มันก็เข้าเว้ย ทุกคนคิดว่าไงลุคนี้มันเข้ากับฟิล์มหรือเปล่า แล้วว่าแบบเออ TikTok search มันน่าเชื่อถือไหมแบบ makeup ที่เข้ากับเราแบบพอ search ขึ้นมา ฟิล์มว่ามันก็โอเคนะ ไม่แย่ ประมาณนี้แหละ วันนี้ก็คือมาทำ TikTok Search Makeup ให้ทุกคนได้ดูลุควันนี้ก็ประมาณนี้เลย ถ้าเพื่อนๆอยากให้ฟิล์มมา search อะไรใน TikTok อีกก็คอมเมนต์ไว้ได้นะจ๊ะ เดี๋ยวจะมาลอง search แล้วก็ทำให้ดูกันอีก ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เยอะๆนะ แล้วก็สำหรับคลิปนี้ขอให้ทุกคนชอบนะคะ แล้วก็ไปแล้ว บ๊ายบาย